สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ ตอนนี้ค่ะแม่เพนมาพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะมาอยู่ที่วัดวัดอย่างเกาะ
วัดวัดยังก่อน
นี่ค่ะ
มหาวนา
วัดมหาวนาราม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณพิมพรเจ้าของ
ใช่ใช่ค่ะ
ตำบลบงเหนือ
ครีม อ่า
ค่ะแค่ยูสกิน
อำเภอสว่างแดนดินมีต้นฉบับสว่างมาแล้วเนี่ย
แคร์ยูสกินเนาะ นี่ค่ะเพิ่นยังงามยังสวยอยู่ค่ะนี่ค่ะเพิ่นอันแม่
ค่ะ ค่ะทุกท่านนะค่ะ
สกลนครละเบือ
อายุจากปีละค่ะขออนุญาตถาม
อ่า จะหกสิบแล้วค่ะ
หลวงพ่อ
ห้า
นี่
เจ้าคุณ
สิบกว่า
เห็นบ่ค่ะเพิ่นอายุหกสิบเพิ่นยังหนาเด็กกว่า
เจ้าคณะจังหวัดยโสกอยู่ตำบล
จะหก
แม่เพ็ญอีก
อะไรกับตำบล
ค่ะ
นี่ค่ะ
เออ
เชิญค่ะ
เจ้าของเจ้าของครีมค่ะเพิ่
ดอนยะนางบ้านดอนยะนาง
ค่ะค่ะ
นมาหาเพิ่นเพิ่นก็
ตำบลไท
ค่ะ
ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณ
เมือง
ค่ะ
หลายๆเด้อ
ใต้เมือง
ค่ะค่ะ
จ้า
ยินดีมากค่ะยินดีมากค่ะสวัสดี
บ้านดอนยะนาง
เอฟซีทุกท่าน
ผู้ใดอยากสวยอยากงามคือเพิ่น
บ่
ค่ะใช้ได้
ก็ทัก
อะไรหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด
มาจองครีมครีมอันแคร์ยูสกินของ
ใช่
ยโสคนอยู่บ้าน
เพิ่นได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ละ
ใช่ค่ะเพราะว่า
มันแดงใช้มาสองปีแล้ว
ใช่
โดย
หน้า
แม่
เฉพาะ
เด็กหน้าเด็กลงนะ
แม่
นามสกุลไว้
แม่และเจ๊แดงเพิ่นก็ใช้มา
ว่นไว้ให้อย่างไว้ไว้นี่ละ
นี่ค่ะเดี๋ยวไปทำบุญนำกันเนาะ
โอเคนะ ค่ะทำบุญด้วยกันค่ะ
หาพี่น้องยินดีต้อนรับ
ค่ะ อันนี้วัด
ที่
คณะ
อีหยังค่ะแม่
ศักดิ์สิทธิ์มากอะไรนะคะ
ศรัทธาจาก
อันนี้วัดอีหยังค่ะ
อำเภอสว่างแดนดิน
วัดมหาวนารามค่ะ
วัดมหา
สกลนคร
หลวง
วนารามเนาะ
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงค่ะ
อ๋อค่ะ
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลนะคะเป็นวัด
มาเที่ยวหอดจังหวัดอุบลสามร้อย
ค่ะ
อารามหลวงนะ
สี่ร้อยกว่า
สาธุ
คะ
กิโล
ค่ะ
บ่เป็น
ค่ะเดี๋ยวค่อย
บุญเป็นบุญ
อุปสรรคเอา
เข้าไปในโบสถ์ไปดูอีก
จะเป็นบุญ
ดีมาก
ทีหนึ่ง
ของลูกของหลาน
เอา
ค่ะ
ที่ได้มากราบไหว้
ภารกิจ
ใช่
ค่ะสาธุ
ดีแล้ว
ใช่ค่ะการสาธุสาธุ
สาธุเนาะ นี่ค่ะ
ได้บุญไปด้วยกันค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เนาะ เจ้าของครีมแคร์ยูสกินนะคะนี่เป็นสวยงามแห้งค่ะหุ่นก็งามหน้าตาก็ใสใสค่ะ แต่ว่าผิวเพิ่นก็บ่ได้ขาวหลายเนาะผิวเพิ่นก็คล้ำๆส่ำแม่เพ็ญคือกันแต่หน้าเพิ่นใสเกลี้ยงครับ
อาเพน อาเพนอยากกินน้ำ
อ๋ออยากกินน้ำ น้ำขายน้ำอยู่ตรงไหนพูนพี่ฝนพาพาน้องไปซื้อน้ำกินหน่อย อยากกินน้ำเนี่ยปอเปียะอยากกินน้ำเออไปเอาน้ำ แน่นพาไปเอาแน่นั่น ค่ะบ่ใส่กับบ่ใส่บ่ต้องใส่ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะนี่เจ้าสุริยวงศ์ที่ว่าอยู่เป็นเป็นอ่าอยู่ฝั่งลาวเนาะ นี่ค่ะ คำกล่าวพระ พร มหาราชสุริยวงศ์เนาะ เจ้าสุริยวงศ์อยู่ที่ลาวก็มีเปี้ยเพนว่าเอ้าคุ้นๆอยู่เนาะอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะเพิ่นตั้งวัดงามค่ะเป็นบุญเป็นบุญเนาะเป็นบุญของแม่เพ็ญและก็ เอฟ ซี ทั้งช่องด้วยนะคะมากราบนมัสการแล้วก็ขอพรไปนำกันเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปทำบุญก่อนทำบุญแล้วก็จะไป บูชาเอาดอกไม้เนาะไปกราบไหว้แต่ละหม่องแต่ละทีเนาะเฮามาไหมบ่ฮู้เฮาก็ต้องถามเพิ่นคำแนะนำจากเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะถ้าว่าคลิปนี้ผู้ใดมักผู้ใดชอบ อย่าลืมสาธุอนุโมทนาธุสุธุบุญไปด้วยกันเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ จะทำบุญบูชากระเบื้องกับเพิ่นคือกันเนาะ
เขียนเขียนชื่อใส่กระเบื้องโบสถ์เลย
นี่ค่ะ เขียนชื่อ อ๋อเนี่ยค่ะ เขียนชื่อใส่กระเบื้อง
เขียนชื่อ
จ้าสแกนใช่ไหม
เขียนชื่อเลยค่ะเขียน
จ้าเดี๋ยวจะทำค่ะ
หนูสแกนเขียนชื่อนามสกุลสแกนเวลาจำนวนเงินตรงนี้นะจ๊ะ
ชื่อที่อยู่ ค่ะ ไม่ก็บ้านเลขที่ รู้เลยวัน
ค่ะ
ต้นตำรับสกลนครอำเภอสว่างแดนดินเลยชัยวันตอนนี้ชัยวันรถติดค่อยเยอะเลยอย่าแรงเร็วเด้อ
เดี๋ยว ทำบุญก่อนเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไป ไหว้พระกันเนาะ นี่เนาะค่ะแม่เพ็ญก็ได้กราบไหว้บูชาดอกไม้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะแล้วก็มาไหว้ <coughs> นี่ค่ะองค์ปู่ <coughs> เดี๋ยวจะเข้าไปในโบสถ์วิหารใหญ่เนาะนี่ค่ะแม่เพ็ญเซียมซี่ได้เบอร์ที่สิบสามเนาะ <coughs> จะจะดีจะให้บ่ฮู้ว่าหาหาใบที่จะอ่านบ่เห็นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าวางสลับกันค่ะ <coughs> บริเวณวัดเพิ่นก็สวยงามแรงค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก่อนคำแพงไปไสแล้วฮุคำแพงไปไหนไม่รู้ค่ะ สวยงามมากค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญไปด้วยกันเนาะคำแพงอยู่ไหนฝนโอ้โอ้โอ้คำแพงไหว้กันเสร็จหรือยังไหว้กันเสร็จหรือยังคำแพงทำอะไรอยู่เดี๋ยวพี่ปลาสวยมาก
ไปทิ้งเอาไปทิ้งขยะแม่แม่ไม่ดู
ไปเสียบเสียซีก็ไปสิ พาน้องไปด้วยคำแพงไหว้พระหรือยังปอเปียะไหว้พระหรือยังลูกไหว้หมดแล้วบอก
ว่าแล้ว
ค่ะอ๋อหลวงพ่ออินแปงนะค่ะประจำบ้านเมืองคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะนี่ค่ะ พระเจ้าใหญ่อินแปงเนาะพระเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ สวยงามมากค่ะ ไปค่ะ ไปไหว้ปู่ด้วยกันค่ะ เอาผู้ใดเห็นแล้วค่ะ ขอให้บุญบารมีปู่หนุนนำให้ลูกให้หลาน ยกอ่าทั้งช่องน้องคำแพง channel ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคน จงได้พรจากหลวงปู่กันเนาะไปไหว้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญยังคอยทายต่อให้เนาะเข้าไปข้างในกับย่านรบกวนเพิ่นค่ะ นี่เนาะแม่เพ็ญมาขอโชคขอลาภจากท้าวเวสสุวรรณฮานอยเย็นนี้ นี่ค่ะ วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง วัดป่าใหญ่ พระเจ้าใหญ่อินแปงเนาะแม่ขอจากแม่เพ็ญขอจาก สี่แปดสามเนาะ
เป็นได้ตัวใด
สามตัวตรงฮานอยมื้อแลงเด้อค่ะ
ตัวใด
นี่ค่ะฮานอยเย็นนี้ค่ะสี่แปดสามงามงาม
ตัวใดล่ะ โอ้สี่แปดสาม
ค่ะฮานอยเย็นนี้สามตัวแตกค่ะ
โอ้ฮานอยบ่
สาธุสาธุ เนาะแม่เพนก็ได้เข้ามากราบไหว้ วิหาร ข้างโบสถ์ใหญ่เนาะ ข้างล่างจะเป็นโบสถ์ใหญ่นี่จะเป็นวิหาร ก็เป็นแม่เพนกับบ่ฮู้ดอกเนาะว่าเป็นวิหารเก่าหรือว่าตัวใหม่เนาะแม่เพนก็เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะเว้าอาจจะ บ่ฮู้เนาะ ก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะ สาธุขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมากราบไหว้ขอพรไปกับแม่เพนเด้อจ้าเนาะนี่ค่ะเอา กราบไหว้ขอพรแม่เพนจะตั้งกล้องให้ เอฟ ซี ไหว้ขอพรไปด้วยกันเนาะ ประมาณสองนาทีเนาะสามนาทีค่ะให้ เอฟ ซี นั่งกราบไหว้บูชาค่ะ ทางโทรศัพท์เอาเนาะถ้าผู้ใดบ่ได้มาผู้ใดได้มาอยู่ใกล้ก็มาไหว้เนาะ แม่เพนก็บ่มีหยังสื่อหา เอฟ ซี ทางช่อง ตอนนี้ แม่เพนก็ได้กราบไหว้เสร็จทุก หม่องแล้วเนาะแล้วก็ทำบุญไปแล้วทั้งค่าน้ำค่าไฟ ทั้งอ่าชำระหนี้พระสงฆ์สามเณรเนาะแล้วก็ทำบุญสร้างโบสถ์แล้วก็ทำบุญ อ่ากระเบื้องเนาะไปแล้ว ทุกหม่องทุกที่เนาะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่เพนไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เพื่อให้บุญกุศลนี้จะได้ไปหนุนนำให้ทุกคนได้ ความดีนำกันนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดเป็นอยู่ในศาสนาพุทธก็ขอให้ทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนไปบำรุงพุทธศาสนาต่อไปเนาะคือแต่ละคน อ้าวมาแต่ไหนแม่หาทำไมไม่เจอนั่งลงลูกไหว้ นั่งลงไหว้ปู่เร็ว จ้าเร็วเร็วนั่งลงจ้าก่อน อ๋อจะใส่ โอ้ย ไปตู้ใดก็หยอดตู้นั่นค่ะคำแพงกะปานแม่เอาโลด <laughs> คำแพงก็เหมือนแม่เอาโลดเนาะไปตู้ไหนไหนก็หยอดตู้นั่นค่ะเอาสาธุจ้า หลานน้อยคำแพงมาทำบุญแล้วค่ะ ขอให้น้องคำแพงอายุ วรรณะสุขะพละเนาะสุขภาพแข็งแรง ก็ขอให้คำแพงเป็นเด็กดีของทุกคนเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เนาะขอให้คำแพงเป็น คนฮู้ผู้ดี เป็นเด็กดีของสังคมโตมาขอให้ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เนาะโอเค <laughs> เสร็จแล้ว โอ้ยเบิ่งหั่นนะเอาเงินไปปอนแล้วมานั่งไหว้นั่งไหว้แล้วก็เคว่าซั่นออกไปค่ะคำแพงแกงส้ม <laughs> เสร็จแล้วไปเซยเลย ไปปะแม่เซยเลย โอเคค่ะเนาะ เอาสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับแม่เพ็ญเด้อจ้าเนาะ ได้น้อยได้หลายก็อยู่ที่ใจเฮาเนาะจะได้ คนเฮาเนาะอยู่ที่ใจเบิดทุกคนนั่นแหละความดีความบ่ดีเนาะอืมเพิ่นเฮ็ดงามงามค่ะ สวยเนาะนี่ค่ะ โอ้สวยค่ะ สวยงามมาก เป็นประตูไม้แกะสลักค่ะเนาะค่ะ เป็นประตูไม้แกะสลักงามค่ะ นี่ค่ะ อืมนี่ค่ะพระพุทธรูปนาคนาปกเนาะ มีหมดเลยค่ะ เจ้าแกะสลักค่ะ โอสาธุปู่ลูกหลานอนุญาตบาดกรรมเด้อเนาะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานเป็นบุญตาลูกหลานเนาะได้มากราบไหว้เอาสาธุสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนได้รับพรดังสมปรารถนาทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ